สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนเบส <laughs> เกือบเป็นรายการท่องเที่ยวแล้วสิมาโอเคครับเทคนิคตะกี้นะครับที่ผมใช้เล่นไปตะกี้นะครับหลายคนก็เคยใช้กันไปแล้วหลายคนก็ยังไม่ค่อยได้ใช้หน่อยผมจะค่อนข้างที่จะเล่นเอาตรงๆนะฮะเวลาเล่นเพลงตลาดทั่วไปผมจะเล่นมาเหมือนต้นฉบับสักเท่าไหร่ผมจะใส่ลายเซ็นของตัวเองเข้าไปแล้วอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้ Ghost Note กับเสียงมาผสมกันครับคุณผู้ชม มาดูเม็ดแรกกันก่อนดีกว่าครับนะครับผมจะใช้การที่เราบล็อกเบสไว้ในมุมคนนี้ข้างท่อนเขาเรียกว่าเม็ดนี้นะครับที่ว่าเป็นทริคกันนี่ก็คือผมจะใช้มือซ้ายนะครับมือซ้ายบล็อกทั้งหมดที่มันมีเลยนะครับอันนี้คือผมจะแค่คอร์ดเดียวนะคือคอร์ด G อยู่ใน G major เนาะเอ้ย G minor นะครับ G G นะครับผมยังใช้ตัวนี้บล็อกนะครับ Ghost Note มาหมดเลยครับ Ghost Note ที่ผมเคยบอกไว้แต่อาทิตย์แล้วเนาะใครมองว่าเล่น Ghost Note ยังไงครับผมขึ้นไว้ข้างบนนี่นะจัดกันไปนะครับนี่นะครับปักตึกนะครับตือโอ้โหตึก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 นะพร้อมกันครับนะครับเห็นนะครับเห็นง่ายๆก็มันก็กึกตักตึกตักตึกถ้ามันมีกล่องด้วยนะจะ perfect กว่านี้นะครับ C มา D ครับแล้วก็จบที่ G นี่ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ใครมีเม็ดเด็ดๆ ก็ลองเอามางัดใช้กันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเบื้องต้นที่เอา Ghost Note เอามาใช้กับไอ้ก๋านเล่นโน้ตยาวๆ หรือว่าคอร์ดเป๋นกรูฟเท่านั้นเองนะครับ มันจะทำหื้อเพลงเฮามันสนุกสนานดีกว่าเล่นง่ายๆ นะครับ มันก็ยังดีกว่าง่ายๆ ง่ายแบบนี้ <laughs> ประมาณนี้ครับ โอ้ มั่วๆ เอา โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครรู้เทคนิคแล้วนะครับ มันก็มีเทคนิคแปลกๆ อย่างที่ผมพอที่จะทำได้ ก็ซัดกันไป ถ้าใครรู้ทฤษฎีอย่างไรนะครับ ก็ลองแนะนำผมเข้ามา ผมขอใช้คำพูดที่มันดีๆ หน่อยเนาะ แต่ถ้าใครแบบคุยแบบสุภาพมันสุกแย่หน่อย โอเค ถ้าอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยกัน อย่าลืมครับ ถ้าเล่นได้ช่วยแชร์กันหน่อย ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามกันหน่อยนิดนึงว่าช่วงนี้ว่างยาวๆ เจอกันบ่อยๆ หน่อยก็แล้วกันนะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ